สุดยอด
ขาด ลูกกระสุน
เอ้ยสวยใครยิงตกอ่ะ
ปอดเปล่า
ยอนนะรู้จักไหม
ยอนยอนว่าฟิวเลย
เหลือไอเชฟสองตัวป่วนนี่
ทำมาไปเรื่อย
โดนโดน
ยิงอีกยิงอีกยิงเรื่อยๆยิงกลับไปก่อน
โดนโดน
แตก เพื่อนกูแตกไอ้เหี้ย ร้อย
โอ้มันไม่ตายอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวได้ <laughs> ไม่ได้แต่มอนมา
โดนโดนโดน
อู้แม่งลุมตีเนี่ยเกินไปเกินบางทีอ่ะ
อะไรเนี่ย
เอาทำไมสีแดงตายหมดเหรอ
เอาดิสีแดงตายหมดเหรอ
เออสีแดงตายหมด
เฮ้ยลูกหมดเฮ้ยเลี้ยงทำไมอ่ะเฮ้ยเอ็มรอเอ็มรอของใครนี่
กูฆ่าเอง
เฮ้ย
สีเขียวสีเขียวกรอบเพชรไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮียสีเขียวก็เป็นจบละ ไม่ไม่แตก
เห็นอยู่
เอาเพชรมาผมผมขอเพชรนะเดี๋ยวผมไป
กูตี damage ทีละสิบไอ้เหี้ย
เรียกขอเพชร ทิ้งทิ้งเพชรให้หน่อยพี่
อยากได้เอมเมอรัลอยากอยากได
กูกูตี damage ทีละสิบเอ้ยแต่เขียว้แตกแล้วนี่เขียวเหลือตัวท้ายเหลือตัวกรอบเพชรเจ็บมาก อย่าเลยอย่าให้มันหยุดใช้ได้ช่วยดันที ดันแบบไม่หยุดเลย ไอ้เขียว ไอ้เขียวตัวท้ายที่เพชรแตกแล้วแล้วก็เหลือง
ไม่บอกไม่ครับ
โอ้ยเหี้ยดูหลัง แม่ง
มา
สีได้เหลือสีได้แล้วเนี่ย
เอาก่อน
ขึ้นไม่ขึ้นวะ
กูตี damage ทีละแปดใครก็ได้โอ้ ใครก็ได้ช่วยดันหน่อยดี
แป๊บ
ผม
เอา
นะ
ไม่รู้
เขียนให้รอก่อน
ผมไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไม่เลยไม่เลย
ไหนดิจ้ามึงจะช่วยกูดันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมเอาของไป
<laughs> มันส่องได้ปะวะ
ลุมเลยมามาลุมเลยมาลุมมาลุมมาลุม
พี่มันส่อง
ตอนนี้เป็นยอนอยู่
ได้มามา
ไปน้องมาพี่ก่อน
เอาเร็วๆมาแล้วมามามาเดี๋ยวเลือดมันรีเดี๋ยวมันไปกลาง
โอ้ย เด็กอีเวน
น่ะมันไปกลางแล้วมันกำลังกลับฐานแล้วน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เอ็มมาเล่า
มาช้าเกิน มันไปมันหนีไปแล้ว
กันว่าเป็นเพื่อน
ตอนแรกมันอยู่ข้างฐานเราเราตายแล้วเราสามารถตีใหม่ได้เรื่อยๆ
นี่มันไม่ย่อเรื่องของเราได้ แต่ใครย้อนได้ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเราพอเรามากลางเราก็ต้องเจอกันเหลือง
มันไม่ยอม ถ้าใครตายเดี๋ยวผมตีแม่งเลยเฮ้ยของปล้นของนี่
ถ้าไม่มีใครดันจริงๆเหรอวะ
มันแลกของกับบ้านอื่นได้ใช่ปะ
ไอ้โง่มันโง่มันโง่ตกมันโง่ตก
โอ้ยเหี้ยใส่ระยับ
มันโง่มันโง่ตกมันโง่ตก
เอ่อบอสกันบ้านกันบ้านหน่อย
Where are you
ใครได้ไปตีสีเขียวดิเออไอ้สีเขียวโง่ตกแล้วนี่หว่า
อีกูด มันตกไปแล้วก็บอกอยู่
มันอยู่ไหนตอนนี้
อืม
ยืนอยู่ ยืนอยู่นิ่งๆดูมันตก
เอาสีเหลืองต่อเลยเอาไม่ต้องไม่ไม่หยุดไม่หย่อน
ข้างหน้าเราอะ
เอ๊ะมันไม่มันมันไม่มาบ้านเราแล้วเราไฟเลยมั้ง
เป็นชาร์จเป็นชาร์จ
ไปครับแมวแมวมาแล้ว
แอะ โดนโดนกูโดนกูพี่พี่
เหรอ
ไอ้แค่ตีบ้านเราอ่ะ
อืม
แตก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 
แล้วซอย
กูแตก
เหลือตัวท้ายแล้วเหลือตัวท้ายแล้ว
หาเพื่อน
เหลือเหลือใครเหลือ
เหลืองนี่แหละตัวท้ายแล้ว
นั่นแหละ ดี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 
รู้
เออ
เอาแล้วเหลือตัวท้ายมันอยู่ไหนวะเนี่ย
รู้สึกนี่ไงมามันมาบ้านมันมาบ้าน
โอ้โหเนี่ย อย่ามาล่อโหภาษาได้อ้าว
<laughs>
ต่อไปพี่ ต่อได้นะ
ลน ลนลนลน
พี่โลมันแต่งตัวได้ไงพี่
เอาว่ะ
อยากโดนแต่ง เนี่ยขอร้องหน่อยมันแต่งยังไงอ่ะ
เฮ้ยเราตีบ้านมันแตกใช่ไหมคิดว่ามันจะเป็น
เฮ้ย
อะไรนะ
ทีมใช่ไหมบุกบ้านมาแต่โดนบอสตีตกเลยโคตรโหด
มันแต่งตัวตรงไหน เชฟ เอาเชฟแล้วกัน
อืม ผมโดนหลานกู
เป็นเชฟ
ไอ้เหี้ยไม่หัดวะ
มาเชฟดิมี skill เนี่ยกินเค้กแล้ววิ่งไวแล้ว แอปเปิลเพิ่มเลือด
เดี๋ยวผมพี่กดกดเลยกดเลยกดเลย
ทำไมตอนนี้ต้องกลายเป็นคนกันบ้านไปแล้ว
กดเลยนะ
โอเค
พี่กดเลย กดเลย
คู่ด็อกเตอร์
กดเลยพี่
ดีพี่คู่ด็อกเตอร์
กดเลยพี่พี่จะกดตอนไหนอะ
กดสิกดสิไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง
เฮ้ยมีคนอยากเข้ามาแต่ไม่ให้เข้าเว้ย
เออ เออ
พอดีพี่ตึงอยู่นี้นะ
เรา ด็อกเตอร์
พี่ตึงในตำนานนะครับนั้นนั้น
น้องน้อง พี่มีคำถาม
แล้วผมเตรียมบวกเลยนี่
น้องน้องพี่มีคำถาม
พี่ยิงพี่สองตัว พี่อะใจ
อะไรพี่
ร้อยน้อง
เอ่อ Free Fire กับ พับจี น้องเอาอะไร
ผมชอบกินเลย
ตีพอตีพอตี
ไอสัตว์อย่าอยู่น้อง อยากรู้ ไอ้ชี้นี่
แก คำถามนี้
เป็นตี้ นะ
มันเล่นแล้วมันดีดอะเวลา
ตี้
เอาวีเอาวีเอาวี
Free Fire หรือ พับจี อ่าเลือกสักอย่างเปิดเอ้ยสักเกม
เอาวีเอาวี
มีไฟพี่
เอาวี
อ๋อ
เอาวี
อาวีมันกินกินแรมหมด
กินแลบ
อืม
ฮะ
กินแรมเครื่องนี้
มีคนยืนเอ
เอเค
เอฟ เค นี้
สุดยอดจริง ว้าว
ก็ต้องถ่ายเครื่องใหม่ด้วย
ไอ้เวรนี่ เฮ้ย ไอ้เหี้ย มึงอย่ายิงกูสิ
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น เอ เอฟ เค
วัยรุ่น เอฟ เค ครับน้อง วัยรุ่น เอฟ เค เอาไปบวกนะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยวัยรุ่นคนอยู่ตรงกลางนี่มันนี่เอาไม้แล้วเนี่ย
นะครับ
เอาไม้โดดเอาไม้โดด เอาไม่เอา
งงง
ไม้ตรงนี้
งงไปเลย
ต้นเกมไม่ต้องรีบเพราะว่าสี่คนมันมาช้าแต่ถ้าสิบหกคนนี่วางศพเลย มันมีนะสิบหกคน
อืม นิดเดียว
โอ้ ได้เราเกินไป แค่โจกอันเดียวสั่งมันได้
นั่นสีอะไรพี่
ไล่ไล่เก็บเพชรไล่เก็บเพชรเลยไล่เก็บเพชรเลย เอฟเราอ่ะ ไม่มีใครบุกมากลางเลยหรอมีแต่เรา
เฮ้ย เฮ้ยพี่ใครได้
อย่าอย่าก่อนเอาก่อนใจเย็น
ตั้งหน่อยตั้งหน่อยตั้งหน่อย
ใครก็ได้คัดธนูให้หน่อยรู้สึกหมันไส้
รู้สึกร่างกายต้องการปะทะ ปะทะธนู
ตอนแรกจะไปปะทะไอ้สีแดงแล้วแต่บล็อกมันไม่พอไง
อยากเป็นยอน
บล็อกมันไม่พอ แล้วกลับมา ของมา
วาย ดู
แล้วเจ๊ฟังใครมาโอเค โอเค
เอาไงพวก
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
ได้ได้ดี ไอ้กูนี่บอกจัดหนักเลยเออบอสจัดบ้านไปเลย
แล้วผมจะไป จะไปบุก
ไปนอน <laughs>
กูของแป๊บ
เออใครก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมจะดันสีแดงละ
บล็อกให้หน่อย เอาบล็อกให้หน่อย
ไปดันสีแดงกับผมได้ป่ะผมต่อไว้แล้ว เกือบถึงละ เดี๋ยว
ไปได้กับพี่พีดิ
บวกละ
บท
สีแดงเตียงโบแล้วนะ
เอ๊ะสีแดงจะบวกวะเนี่ย
โบแล้วเตียงอะ
โวหรือบวก
เอ๊ะ
ต่อจากไม้ก็สร้างหินเออเนี่ยเอาละ
ไอ้สีเหลืองพวกสีเหลืองเตียงโบแล้ว
เราไดมอนด์ ไดมอนด์นะ
เกิลเกิล
ตีตีตี
เออตาย
แตกแตกแตก เฮ้ยพี่พี่แทงแตกตีแตกแทงแตก เตียงแทงแตกละ
ไอเย็นเจส
ไดมอนด์ไดมอนด์นะ
กดเอา
เตียงสีเหลืองไอ้เยอะสุดอะเราต้องดันเหลือง
เฮ้ยเรื่องต่อที่ต่อต่อทำไมอ่ะ
ยัง มึงไปดันดิ มึงไปดันดิ
เนี่ยที่เรื่องอยู่กลางอ่ะทำได้เลย
แล้วมึงจะไปเหยียบ
ดีดี ได้เลยได้เลย
เราต้องดันฐานเราไม่ได้ต้องฆ่าไอ้ตัวอยู่ที่อยู่ตรงกลาง
พี่มาเอ้ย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 จะแตก เนี่ย จะตายจะตาย
เออ emerald
เหลืองแตกเหลืองแตก
พี่จะเพิ่มเลือดยังไงอ่ะ
มาให้ด้วยนะ
ต้องไปบวกมา
ไหนนี่จ้านี่จ้าไม่ดันนะ บอกว่าจะดัน
ผมตีเตียงสี่เตียงแตกแล้ว
ดันดันเออเออ
ใครก็ได้ฝากเก็บ emerald มาให้หน่อยสักเจ็ด
ผมได้
เอาแม่
อยากอยากเปลี่ยน
emerald มาห้าแล้วเนี่ย
แหละ
เหลือเหลือไอ้นุ๊กตัวท้ายอ่ะเออ
อยาก
เหลือสีเขียวเหลือสี
เหลืองตายแล้วเหลืองตายแล้ว
จบแล้ว ไอ้เฮ้ย
emerald ห้าอันแรก
เจ็ดอันน่ะ
โอ้โหย รู้สึกเหนื่อย
เหลือสีเขียวเหลือสีสุดท้ายแล้ว
ของ emerald
emerald ผมใช้หมื่น
การสักเจ็ดอันนะไปเก็บให้หน่อย
วะไอ้นี่
เดี๋ยวรออัพก่อนแล้วจะผมจะไปไฟแล้ว ไม่สิ
ไดมอนด์ก็เฟียวได้
เดี๋ยว เอ เอฟ เค แป๊บ ต้องได้ประมาณสองร้อยแป๊บ
โอ้โหเฮียโดนธนูยิงแตก
ฝากไปเก็บ diamond เอ้ยไม่ emerald ด้วยนะ
และและและสีเขียว
emerald ฝากไปเก็บด้วย
เอ้ยมีไอเชฟใครอ่ะอยู่ตรงกลางอ่ะ
สีเขียวสีเขียว ฟาร์มเพลินเลย
เออยิงเลยยิง
เฮ้ย โอ้โห ตัดตก
มันตกมันตกมันก็ตกมันก็ตกไอ้นี่จ้า
สวยสวย ได้ไดมอนด์ป่ะได้ไอ้นี่เอ็มมาลป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้กูไม่ได้กูไม่ได้กูไม่ได้เป็นคนตีมันหนักโง่ตก
อืม
ต้องการ emerald สักเจ็ด
แตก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 บ้านมันแตก
สวย
เฮ้ย
กะจะนี่กะจะเก็บไปเอาทำก่อนไดมอนด์
ของครับ ผมจะรออัพของ แล้วก็ต่อไปใช้
มันบ้างดูบางๆนะ
ไปก่อน มีคนต้องกันบ้าน ผมจะบวกนี่
เดี๋ยวจะท้าแล้วเดี๋ยวจะท้าแล้ว
เห็นแล้วแล้ว
เพื่อให้
ไอ้เหี้ย
นี่ไงตัวท้ายตัวท้าย
นึกว่ามึงเห็นคลิปกู สวย
เอาดิสวย
แต่ก็
ตกตก ลุมลุมลุม ลุม เออ
ว้าวบิน
ว้าวต่อป่ะพี่ต่อได้นะ
อ้าว น้องไม่นอนเหรอ
อืมเดี๋ยวนอนมันตอนยี่สิบกว่าก็ได้
โอ้โหหัด
เลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆปรากฏเที่ยงคืน
เที่ยงคืนเฮ้ยไม่เท่าไหร่
แม่ถือไม้
ถ้าแม่ผมถ้าแม่ผมไม่กลับผมก็นอนตีสองได้
ตีสอง เอาเลย วัดดวง
เอาไงไม่ต่อว่า
วัดดวงกับบาแล้ว กดเลยกดเลย
จะให้แม่ด่าเลยยังไง
ถ้าแม่ผมไม่รู้นะว่าผม on เฟซอยู่อะ แม่ผมบางทีก็เช็คนะ
อ่า
ให้ดูว่าผมได้เล่นอะไรไหม แล้วผมต้องเอา quest อย่างแรก เป็นเด็กดีแล้วต้องทำแบบนี้
เด็กดี
กดเลยพี่กดเลย
เฮ้ย
แล้วผมบวกเองนะพี่
และ ก็
ผมคนบวกนะใครใครใครกันบ้านนะพี่
เหมือนเดิมบอสกันบ้านเพราะว่าบอสเป็นไข่
พี่บอสกันบ้านนะเดี๋ยวผมไปไปบวก
อยู่ใน เอฟ เค
กูไม่อยากจะเชื่อว่าบ้านไม้ กากไม่มีใคร
ต้องการต้องการ
เลยเดี๋ยวเอาดาบไม้ไปไล่ฟันเลย
ต้องการ emerald ต้องการ emerald สักสักสักเกตอะแค่ต้องการ
ไอ้ด่านนี้
มัน
แค่เก
ด่านเลย
ลงไปทำอะไรได้มันเอาไปทำอะไร
ตอันเนอะ
แล้วอยู่สีอะไรอ่ะ รอแป๊บ
ก็กันบ้านก็ต้องใช้พวกธนู
เราอยู่สีฟ้าเหมือนเดิม
ก็
ก็เดินไปกลางมัน
เขียนไง
ทำไมเราได้อยู่แต่สีฟ้าอ่ะพี่
ไม่รู้
เราเหล่ท่อ
ไปตรงกลาง
เหล่ท่อ
ไปตรงกลางเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้นเลยอาการอย่างนั้น
อ่าเอ
หกแป๊บ
เคไปดีกว่าจะได้
อืมอืม
แล้วก็ต่อเป็นไม้ รีบมาเดี๋ยว เปิดเปิดมาแบบเห็นพวกเราก็
ได้เวลาไปบวกแล้ว
แล้วเวลาฮีโร่ แตกหนึ่ง
น่าจะไม่มีใครนะ ยกเว้นแต่พวกเราจะไปเอง
เก็บ
นะ
ต่อข้างแวว emerald ไม่เดี๋ยวเอา diamond พวก
เดี๋ยวดิเดี๋ยว
โอ้ เอาบล็อกมาเลยขอบล็อกหน่อยขอบล็อกหน่อย
สวย
ขอบล็อกหน่อยขอบล็อกหน่อยขอบล็อกหน่อย
เฮีย
ต้อง ดึงไงพี่ผม
ขอบล็อกหน่อย
ทิ้งยังไงอะพี่
กดเออกดนั่นแหละถูกกดถูกเร็ว กดรัวๆกดตัวลบอ่ะ
เอาตัวลบอ่ะ
ไม่ใช่กดตัวจีอ่ะ
ทิ้งแล้วพี่ได้ปะ
ได้ได้ได้โหเดี๋ยวไม่พอ
เอาพ่อเดี๋ยวไปเติมอ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมต่อย พี่มาเลยมาเลยมาเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนก็มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตก โอ้เฮ้ยมันเจ็บหนักนะพี่พี่แตกไหม
พี่พี่พี่ตัว
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
เราต้องรีบเอาค้อนไปตีละ
อ่อน
ตัวตายครับตัวตาย
ไอ้
เราไปพี่จ้ากูกำลังเอาค้อนไปตี
ไอเปอร์แน่เลย
รอของแป๊บรอดักแป๊บ
แตกแล้วแตกแล้ว
ไอพี
สวยสวยสวย
ไอพี
สวยสวยสวย
สวยสวยจ้าสวย
ไอพีมันมี
ว่าว่าว่า
คนให้กูเล่น Blox Fruits เอาละใช่ไหม
สวย
ใครนะใครชวน
ไม่รู้กูจะรู้กับมึงไหม
เอ้าเขาทักมาทางไหนอะ
ไม่ กู live stream
อ่าเขาบอกให้เล่น Blox Fruits
เออเอาไงเดี๋ยววะ เหี้ย
ก็เข้าไปเล่นให้เขาดูดิดิ
กระจอกนะมึง กูกระจอกนะเว้ย
เออโหเวลต้องพันสี่แล้ว ไม่กระจอกแล้วมั้งเวลต้องพันสี่แล้ว
โอ้โห ไม่ไม่ อยากได้สั่นอะสั่นสั่นอะสั่นสะเทือนอะ
แดงมันจบแล้วพี่
ถ้าเกิดลงไปวะมึงเล่นเอ้ย
ดีนะตามมา
สายผสมแล้วดิ ไม่ใช่สายผล
ตามมานี่มันอยู่รอด เอ้ยเรื่องเรื่อง
อ่าขอตานี้จบเดี๋ยวเล่น Blox Fruits ให้นะ
พี่เขียวมาพี่เขียวมาเขียวมา
เหลืองบุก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 
ไอ้นุ่นก็
เฮ้ยพี่เขียวมาเขียวมาเขียวผม
มีบากกรรมชิบหาย
เฮ้ยผมแตกพี่
แตก
พี่เขียวดัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เด็กแตก
พี่เขียวดันพี่เขียวดัน
พี่เสือดำ
ตายแล้วตายแล้ว เออสวยนะบอส
สวยพี่
กูได้ยินว่า
ไอ้
บอสได้ป่ะ
พี่เสือดำ
กู
ต่อบ้านเลยบอสเร็วเร็วรีบรีบรีบ
ดันคืน
มันจะบ้านเรา
ฟังฟังไม่ถนัดเลย
ตอน
อัพอัพผลิตก่อนอันดับแรกคือต้องอัพผลิต
ตกใจหมด
กูต้องการมาลอกพี่ให้ซื้อเค้กพอกูซื้อเค้กกูกินกูวิ่งกูจู่โจมเลย
เชี่ย โอเคเดี๋ยวเราบอกฟุตละ อ่าเชี่ย
ใครได้เก็บตังค์ซื้อเกาะหน่อยเลย
ซื้ออะไรว่ามา
เกาะ
กะ
เอออัพเกาะหรือว่า
เอา เอาให้ได้เกาะเกาะไม้หรือเกาะเหล็กอะไรก็ได้
เหล็กให้ โอเคได้เออใครก็ได้ดองเพชรให้
ตอนนี้เลย
สงสัย
พี่หน่อย
สุดทุกอย่าง
เร็วใครดองเพชรให้หน่อยเดี๋ยวไม่มาหลอก
เอ่อ เดี๋ยวไอการไม่เข้าดิส
ดองเหล็กดองเหล็ก
ใส่น่าจะลงอ่ะ
ดองเหล็กให้พี่มีเกาะเหล็ก
เฮ้ย
หรือเกาะไม้
มีใครเล่นหัดกันไหม
วอตอะไร
ไอการออนใน Blox Fruits
ไม่รู้
เอ้า
เชียร์
ที่นี่เล่นแล้วแม่งไม่เข้าดิสน่าหี่วะ
เดี๋ยวเจอ
พี่นอน
เตะออก
เฮ้ย
ดึกได้
แม่งเลย
สีเหลือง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 นั้นตกหนึ่ง
ไอสัตว์
สีเขียวมา สีเขียวอ่ะสีเขียวจะมา
ลุงลุงฟาดลุงฟาด
อ่า
มีเล็กโตวีหนึ่งสอง
มันตายได้เหล็กนิดนึงก็ยังดี